สวัสดีครับพบกับผมเด็กบ้านๆนะ นี่ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ คนไหนที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยก็ได้นะ เพราะผมจะมาสอนว่ามือใหม่นะ นี่คนหัดเริ่มเล่นนะ จริงไม่ต้องรื้อกลับ เออ ข้างนี้ออกก็ได้ครับ แค่ขันน็อตใต้ท้องแต่ผมเปลี่ยนท่อมา ถ้าไม่ถ้าไม่รื้อออก จะไขน็อตเบอร์สิบเจ็ดตรงนี้ลำบากนะตรงเนี้ยมันติดกับท่อนะ แต่ถ้าท่อเดิมมันอะ มันจะไม่ติด ผมเปลี่ยนทุก เอ หกร้อยโลนะแต่นี่ผมวิ่งเลยมา ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบโลนะ ทุกร้อยโลผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนในเป็นกึ่งสังเคราะห์นะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ กึ่งสังเคราะห์ ถ้าเป็นไอ้สังเคราะห์แท้ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย โลได้ แต่อันนี้เอาชัวร์ไงเพราะว่ารถมันทำเครื่องมา ลูกโตต้องมันดูเลย โอเคมาเริ่มกันเลย ที่ต้องเตรียมก็ประแจเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็ ครีม ทำคนเดียวทุลักทุเลหน่อย เดี๋ยวผม ไขแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดู นี่นะหกร้อยโลเปลี่ยนก็สีก็จะประมาณนี้ ดูนะ นี่หกร้อยโลกึ่งสังเคราะห์ เต็มที่มันก็ได้แค่พันห้า พันห้าร้อยโลนะ แต่ผมวิ่งไม่ถึง หกร้อยโลนะดีสุดเอาชัวร์ อ๋อลืม ที่สำคัญเราเปิดตรงนี้ด้วย เปิดออก ตั้งมาตรงๆ วิธีเอาใส่กลับก็ทำย้อนขั้นตอนเดิมนะ ก็ประมาณนี้ ทำไมผมต้องเลื่อนข้างนี้ด้วยเพราะผมจะเปลี่ยนหัวเทียนด้วยหัวเทียนผม บอดนะ เพื่อความสะดวกนะ ยังไม่ได้ใส่นะตัวนี้ขาดนะ แล้วฝากถึงด้วยใครจะเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี หรือว่าความร้อนสูงอะดู ดูปลั๊กนะ ปลั๊กใหม่เลย เห็นไหม นี่สภาพปลั๊กใหม่สาม ละลายเลย ดูสภาพหัวเทียน ความร้อนอ่ะ อันนี้ สว่างแค่ แบบหนึ่งนะ นี่นี่ผมเปลี่ยน แบบว่าแสบตาแน่นอนนะไฟสูงอ่ะ แต่ไฟต่ำไม่ไฟต่ำก็จ้าเหมือนกันสว่างเลยแหละไอ้ตัวเนี้ย แนะนำนะที่ใครอยากจะเปลี่ยนนะ แต่มีข้อเสียมันก็คือว่าความร้อนมันสูง ถ้าทำสวิตช์ปิดเปิดได้ก็น่าจะดีนะเพราะว่าขี่ทางไกลแล้วก็ปิดไว้ เปิดเฉพาะตอนกลางคืนนะ นี่ผมยังไม่ได้ทำนะผมว่าจะทำอยู่ นี่สภาพน้ำมันเครื่องหกร้อยโลเจ็ดร้อยห้าสิบโล ถ้าเป็นสังเคราะห์แท้ก็ประมาณ สามพัน โลถึงเปลี่ยน แต่นี้ผมใช้เปลี่ยนบ่อยเอา เอาความชัวร์นะ นี่ก็ประมาณนี้อย่างนะใครจะเปลี่ยนท่อนะ ใครจะเปลี่ยนท่อแต่งนะให้ดูตรงรุ่นด้วยนี่ ดูนะ ท่อตรงกับน็อตรูปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง จริงๆต้องถอดท่อนะแต่ผมไม่ถอดผมเอา เท้ายัน ยันเนี่ยให้มัน ยังๆไป สักหน่อยนึง แล้วก็ขันออก ถ้าไม่ถอดกาบก็เอ ยันไม่ได้ ดูติดเลย กุญแจใช้ไม่ได้นะต้องถอดข้างออกแล้ว ขันออกมามันก็จะซนกับไอ้ท่อไอ้เสีย ตรงนี้ดึงออกไม่ได้ ต้องยันช่วยหน่อยหนึ่ง จะได้ ฝากไว้ อีกอ๋ออีกอย่างผมขอบอกอะไรให้นะ เพราะว่าไอ้น้ำมันอะเติมลิตรหนึ่งอะ มันไม่พอนะลิตรหนึ่งเพราะว่า นี่มันเช็คกันเปล่าเวลาเติมอะ เห็นไหมแค่ขีดเดียวต้องให้ถึงขีดที่เขากำหนดนะ ถึงขีดบนนะ ถ้าถึงขีดล่างเนี้ยควรเปลี่ยนแล้วน้ำมันเครื่องเพราะว่ามันแห้ง อย่าให้เกินนี้ถ้าเกินนี้ไปก็คือเครื่องพังแค่นั้นแหละ เห็นไหมผมเติมไปนิดหนึ่งไม่พอ ช่วงไม่โฟกัส นี่เห็นไหม ต้องเติมอีกนิดนึงนะผมซื้อมาสองลิตรนะ นี่ ก็เติมประมาณ พอมันอะ เติมไปสักนิดหนึ่งก็หย่อนดูนะถ้าถึงขีดแล้วก็พอ ซื้อมาไว้สองปุก